ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสอง ข้อที่ สอง ฟังก์ชัน exponential นักเรียนคะ ฟังก์ชัน exponential ทบทวนนิดหนึ่ง นักเรียนจะได้สมการของฟังก์ชัน exponential ว่า y เท่ากับ a กำลัง x y เท่ากับ a กำลัง x จะแบ่งออกเป็น สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง ถ้า a มากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า หนึ่ง ซึ่ง a ก็คือ หนึ่งส่วนสอง อย่างนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันลด กราฟของฟังก์ชันจะเป็นในลักษณะนี้ก็คือลดลงมา แต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่ สอง ก็คือ a มากกว่า หนึ่ง ถ้า a มากกว่า หนึ่ง หมายความว่า a เป็น สอง ขึ้นไป แสดงว่าจะต้องเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็จะเพิ่มขึ้นมาในลักษณะนี้ อันนี้คือลักษณะของกราฟ มาดูโจทย์ โจทย์บอกว่ากราฟในแต่ละข้อต่อไปนี้ เป็นกราฟของฟังก์ชัน exponential แบบใด นักเรียนสังเกตดูกราฟ ถ้าเห็นกราฟอย่างนี้เรารู้เลยว่าเป็นฟังก์ชันอะไรคะ มันขึ้น แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนักเรียนคะ จากสมการของเรา ก็คือจากสมการของเราคือ y เท่ากับ ax นักเรียนจะเห็นว่า x ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ จากโจทย์ x คือ สอง y คือ เก้า เราก็จะได้ว่า อ่า จะได้ จะได้ y ของเราคือ เก้า อ่ะ y คือ เก้า นะ คุณครูแทนเข้าไป เก้า เท่ากับ a คือ a ยังไม่รู้ แต่ x ของเรามีค่าเป็น สอง แสดงว่าเราจะต้องหาค่าอะไรคะ หาค่า a ค่า a นั่นคือ นั่นคือ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ เก้า ก็คือ a ต้องมีค่าเท่ากับอะไรคะ ลบสาม หรือ a เท่ากับ สาม นั่นเอง แต่คราวนี้ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม a จะติดลบได้ไหม ไม่ได้ a ติดลบไม่ได้ เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจาก อ่า เนื่องจาก เนื่องจาก a มากกว่าอะไรคะ a มากกว่า ศูนย์ ดังนั้น ดังนั้น จะได้อะไรคะ จะได้ y y เท่ากับอะไรคะ y เท่ากับ สาม ยกกำลังอะไรคะ x เพราะว่า a ของเราคือ สาม สมการที่ออกมาคือ y เท่ากับ สาม กำลัง x โจทย์ให้เขียนอะไรคะ ให้เขียน อ่า กราฟของฟังก์ชัน กราฟในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นกราฟของฟังก์ชัน exponential ใดก็คือออกมาในลักษณะนี้ คราวนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองนักเรียนจะเห็นว่ากราฟตรงนี้ก็คือฟังก์ชันอะไรเหมือนกัน ฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนักเรียนคะ เหมือนเดิมสมการของเรา y เท่ากับ a กำลัง x จะได้ y ของเราจากโจทย์ y มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนห้า ซึ่ง a มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ไม่รู้ แต่ x ของเรามีค่าเป็นอะไรคะ ลบหนึ่งอ่ะ นักเรียนสังเกตดูว่ากำลังตรงนี้มันติดลบ ทำไงถึงจะเราจะหาค่า a คุณครูก็เอาลบหนึ่งคูณทั้งทั้งสองข้างเลยนะ ครูเอาลบหนึ่งเข้ามา ลบหนึ่งมาใส่นี้ ถ้าครูเอาลบหนึ่งมาใส่นี้ปุ๊บ a ของครูตรงนี้คือลบหนึ่ง ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบหนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่าถ้าอันนี้เป็นลบหนึ่ง มันจะกลับ ถ้ากลับปั๊บนักเรียนสังเกต a คูณ a ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น a แต่ตัวนี้ถ้ามันเป็นลบครูเอาขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นบวก ก็ตรงนี้ a ของครูเลยมีค่าเป็นห้า เพราะฉะนั้นถ้าเขียนเป็นกราฟสมการก็จะได้ว่า y เท่ากับ a คือห้า ก็จะเป็นห้ากำลัง x นั่นเอง นี่คือกราฟของสมการ นี่คือข้อที่สอง คราวนี้นักเรียนมาดูข้อที่สาม ข้อที่สามนักเรียนสังเกตดูว่าฟังก์ชันที่โค้งลงอย่างนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันลด ฟังก์ชันลด อ่ะ กราฟของสมการ y เท่ากับ a กำลัง x y ของเราคือเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนด้วยสิบหก เท่ากับ a ไม่รู้ x ของเรามีค่าเป็นสอง นักเรียนคะ สิบหก ก็คือหนึ่งส่วนด้วยสี่กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสอง ครูย้ายสี่ขึ้นมาก็จะได้ว่าสี่กำลังลบสอง เท่ากับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ของครูขอเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเป็นเขียนใหม่คือหนึ่งส่วนด้วยสี่ ยกกำลังสอง เท่ากับ a กำลังสอง นักเรียนจะเห็นว่า a ของครูมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ อันนี้กำลังสองเหมือนกัน แสดงว่า a ของครูมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ค่ะ เพราะฉะนั้น จะได้ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน y เท่ากับ a คือหนึ่งส่วนสี่ ยกกำลังอะไรคะกำลัง x โอเคนะ อันนี้ก็คือคำตอบ คราวนี้มาดูข้อที่สี่ ข้อสี่ก็จะเป็นฟังก์ชันอะไรเหมือนกัน ฟังก์ชันลด ฟังก์ชันลด อ่ะ ฟังก์ชันลดก็จะได้ว่าอะไรคะ y เท่ากับ a กำลัง x y ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ แปด เท่ากับ a ไม่รู้ x มีค่าเป็นลบสาม อ่ะ คราวนี้ของครูเป็นลบสาม ครูไม่อยากให้ a เป็นลบ ครูก็ อันนี้สองกำลังสามเนาะ ก็จะเป็น a กำลังลบสาม ครูขอเอาลบหนึ่งเข้าไปคูณเนาะ เอาลบหนึ่งเข้าไปคูณก็จะได้ว่าสองกำลังสาม คูณกับลบหนึ่ง เท่ากับ a กำลังลบสาม คูณกับลบหนึ่ง ครูก็จะได้ว่า อ่า สองกำลัง ลบสาม อันนี้ a กำลังสาม นักเรียนคะครูไม่อยากให้มันติดลบก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสาม เท่ากับ a กำลังสาม จะเห็นว่ามันกำลังสามเหมือนกัน แสดงว่า a ของครูเลยมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ a ของครูเลยมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ฟังก์ชันจะได้ฟังก์ชันว่า y เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง x นั่นเอง นี่คือคำตอบ โอเคนะคะ นี่คือข้อที่สี่